สวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับวันนี้มีรถไถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้ราคาบอกเลยไม่แพงมาก แล้วราคาเร้าใจเลยครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถใหญ่ๆอย่างนี้ ใช้งานได้เลยมาพร้อมกับตัวรถใบดันตัวรถใบดันนะครับรถสวยๆบอดี้สามสิบหกแรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับระบบโฟร์วิน นะ รถพร้อมใช้งานเลยยางดีสี่เส้นนะครับ ดูไปเรื่อยๆเลย สวยมากรถคันนี้นะ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับดูแลระบบของถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับ เนาะ ชุดถ่ายของเหลวเราดูแลให้ เครื่อง นี่สวยมากเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเป็นไงบ้าง มาดูดูตรงนี้ อ่ะมาดู เครื่องไม่มีไอนะครับใช้งานได้เลยคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยเครื่องดีไม่มีไอ ใครหารถไปตัดหญ้าในสวนนะครับตัวนี้ลากตัดหญ้าได้ด้วย ได้เมตรยี่สิบ ใครหาอยู่จบได้เลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคารวมราคาไม่รวมส่งนะครับส่งค่อยว่ากันอีกทีอาจจะไม่แพงหรอกครับแน่นอนนะพี่ เดี๋ยวเราลองขับไปดูใหม่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นระบบโฟร์วินได้ ไม่ดันขึ้นลงเร็ว ไฮดรอลิกหลังขึ้นปกตินะครับ อ่ะแต่ดูระบบ พี ที โอ โหแทบไม่ใช้เลยพี่ โอเค สนใจนะครับ L สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้นะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่ถึง สองแสน นะครับ จัดกันไปเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม นะครับ ร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ